ริน กะแล้วว่าหมอนั่นต้องเป็นที่หนึ่ง
ต่อไปอันดับที่สอง ชิโดริวเซ
มาแล้ว ดึงดึง
เอ๊ะ นี่เก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
โห นายคือที่หนึ่งฉันคือที่สองเหรอแหม่ ตื่นเต้นจริงๆ
เหลืออีกสี่คน
อันดับที่สามคาราสุทาบิโตะ
เข้าใจหรือยังล่ะเจ้างั่ง
อันดับที่สี่โอโตยะเอตะ
ครับผม
อันดับที่ห้ายูคิมิยะเคนยู ครับเป็นเกียรติมาก
อีกแค่คนเดียว เราก็อยากเป็นหนึ่งในนั้น เป็นตัวหลักของ Blue Lock อีเลฟเว่น ที่เอโกะกำลังจะสร้างขึ้นมา
คนสุดท้ายอันดับที่หกคือ นางิเซชิโร่
โอ้
ตามนี้แหละ คือว่าคุณเอโกะ ทำไมผมถึงอยู่ที่ห้าล่ะครับต่างกับที่หนึ่งตรงไหนเหรอครับคำตอบมันง่ายมากในบรรดาสามสิบห้าคนที่เหลืออยู่คนที่ทำประตูจากคู่แข่งที่เป็นตัวแทนจากทั่วโลกได้ คืออิโตชิรินกับชิโดริวเซ ที่เหลือก็คือจำนวนลูกที่ยิงได้ตั้งแต่รอบแรกกับการประเมินที่มาจากเหล่าตัวแทนทั่วโลก และสุดท้ายความเห็นส่วนตัวของฉันเข้าใจหรือยังล่ะตะแว่นนายแบบใจดีครับ
เอ๊ะ คนคนนั้นเป็นนายแบบด้วยเหรอเนี่ย
รำคาญแปลกๆฮะ
อืม
เอาล่ะจากนี้จะเป็นการคัดเลือกลำดับต่อไป ฉันจะแบ่งหกคนนี้ออกเป็นสามทีมทีมละสามคนตามลำดับ ส่วนที่เหลืออีกยี่สิบเก้าคนอยากจะอยู่ทีมไหนกับใครก็เลือกกันเองได้เลย ทีม top หกที่มีสองคนก็จะมีการเพิ่มเข้าไปอีกทีมละสามคนเพื่อตั้งเป็นทีมย่อยห้าคนและจะทำการแข่งกันหนึ่งแมตช์แบบห้าต่อห้า
อย่างนี้นี่เอง เพื่อหาคนที่เข้ากับรูปแบบการโจมตีอันยอดเยี่ยม ของ top หกอย่างนั้นสินะ
นอกจาก top หกแล้วโอกาสที่อีกยี่สิบเก้าคนจะได้รับ จะมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้น นี่คือการแข่งที่มีตำแหน่งตัวจริงในศึกกับทีมชาติญี่ปุ่นเป็นเดิมพันการทดสอบความสามารถ
ก็หมายความว่าต้องพิสูจน์ตัวเองในนัดเดียวสินะ
รู้สึกเหมือนพวกมืออาชีพเลย
พร้อมลุยอยู่แล้ว
แล้วก็เพื่อความสะดวกเรื่องจำนวนจะมีแค่คนเดียวเท่านั้นที่ได้แข่งสองนัดนั่นก็คืออันดับที่เจ็ดที่มีคะแนนรองมาจาก top หก มาจิระเมกุรุนายจะต้องรับหน้าที่ตรงนั้น
Aye aye sir
บ้าเอ้ย ทั้งที่สู้ด้วยกันมาตลอดแท้ๆเจ้าพวกนั้นเหนือกว่าเราอีกอย่างนั้นเหรอเนี่ย
เจ้าพวก top หกพวกนายเดินไปอีกห้องก่อนเลย ยังไงก็เป็นแค่ลำดับคะแนนในปัจจุบันเท่านั้น ถึงแม้จะเป็น top หกก็อย่าลืมว่าผลลัพธ์ของการทดสอบสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาไปเชียวแหละ